วิธีการเลือกซื้อน้ำมันจักรแท้ๆเพื่อเอาไว้ใช้งานในบ้าน จะมีวิธีการเลือกซื้ออย่างไรพ่อบ้านพาซ่อมมีเคล็ดลับมาบอกครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อบ้านพาซ่อม งานซ่อมเครื่องใช้ภายในบ้านเป็นเรื่องง่ายๆ คุณเองก็ทำได้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นขวดน้ำมันจักรนะครับเพื่อนๆที่เราเห็นวางขายตามร้านค้าเบ็ดเตล็ดทั่วไปนะครับ ซึ่งในบางครั้งนะครับ เวลาที่เราซื้อมาแล้วนะครับ เวลาที่เราเปิดออกมานะครับ ใช้หยอด พัดลมนะครับ เสร็จแล้วมันไม่ใช่ว่าเป็นน้ำมันจักรแท้ๆนะครับ กลายเป็นน้ำมันเครื่องไปนะครับ วันนี้พ่อบ้านพาซ่อมก็เลยจะมาบอกเพื่อนๆนะครับ ถึงวิธีการสังเกตนะครับ ถึงวิธีการเช็คว่า ขวดไหนนะครับ เป็นน้ำมันจักรแท้ๆนะครับ แล้วขวดไหนเป็น ขวดน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ทางผู้ผลิตเขาใส่มาขายให้นะครับ วิธีการเช็คน้ำมันจักรแท้ๆนะครับ มีอยู่2อย่างนะครับเพื่อนๆนะครับหนึ่งก็คือสีนะครับ แล้วก็อย่างที่2ก็คือกลิ่นนะครับ ทั้งสีและกลิ่นจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็น น้ำมันจักรแท้ๆนะครับ จะไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีสีนะครับ จะเป็นสีใสๆเหมือนน้ำธรรมดาเลยครับ ส่วนถ้าหากว่าเป็น ขวดที่เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะมีทั้งสีและกลิ่นนะครับ เวลาที่เพื่อนๆไปที่ร้านค้าเบ็ดเตล็ดที่เขาขายขวดน้ำมันจักรแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเปิดนะครับ เปิดฝานะครับ แกะตัวจุกนี่ออกนะครับ แล้วก็ดมกลิ่นดูนะครับ ถ้าเป็นน้ำมันจักรแท้ๆจะไม่มีกลิ่นเลยนะครับ ส่วนถ้าหากว่าเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อนๆก็ดมดูก็สังเกตง่ายๆนะครับ กลิ่นก็จะ แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ ส่วนอย่างที่สองก็คือ เป็นสีนะครับ เดี๋ยวผมจะ หยอดให้เพื่อนดูครับ อันนี้คือ เอาจุกออกก่อนครับ ใช้กรรไกรนะครับ ตัดที่ตัว เขาเรียกฝาจุกไม่รู้จะถูกหรือเปล่าครับเพื่อนๆนะครับ มีรูแล้วนะครับ อันนี้ ผมจะเทนะครับ น้ำมันนะครับที่อยู่ด้านในให้เพื่อนๆดูครับ นะครับ เทเสร็จแล้วครับขวดนี้ นี่ครับ เพื่อนๆดูครับ ด้านขวาเป็นสีใสเลยนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายสีจะออกเหลืองๆหน่อยนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ฝั่งขวานะครับ ตัวที่เป็นสีใสๆนะครับ เป็นสีแบบน้ำเปล่านี่เลยครับ ก็จะเป็นน้ำมันจักรแท้ๆนะครับเพื่อนๆ ส่วนทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็น น้ำมันเครื่องนะครับ ซึ่งตัวน้ำมันเครื่องนี่นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆใช้หยอดที่ มอเตอร์พัดลมนะครับ ซึ่งพอน้ำมันเครื่องโดนความร้อนสะสมนานๆเข้านะครับ ก็จะเกิดอาการ เหนียวแล้วก็แข็งตัวนะครับ ทำให้เวลาที่มอเตอร์หมุนนะครับ จะเกิด เป็นรอยนะครับทำให้เกิดปัญหานะครับ แกนสึกแล้วก็บูชสึกได้นะครับ สรุปวิธีสังเกตน้ำมันจักรแท้ๆนะครับ น้ำมันจักรแท้ๆจะไม่มีทั้งสีและกลิ่นนะครับเพื่อนๆนี่ครับก็จะเป็นสีใสๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือนี่นะครับ จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ เวลาเพื่อนๆเปิดดมดูนะครับ ดมกลิ่นดูนะครับ ก็จะมีทั้งกลิ่น แล้วก็ เวลาที่เพื่อนๆหยอดลงไปที่กระดาษนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับ ก็จะเป็นดังนี้นะครับ วิธีการสังเกตน้ำมันจักรแท้ๆนะครับ เพื่อนๆชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อบ้านพาซ่อม แล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ